อย่าได้เห็นแก่ได้ของเพิ่นมาถือ มันบ่พอทำทุนอุ่นถงพอมื้อ สวัสดีครับพ่อแม่น้องครับ มื้อนี้ไอ้คำลองพาพี่พาน้อง มากินแกงกล้วยพี่น้องครับ แกงหน่วยกล้วยนะครับเป็นแกงใส่ไก่พี่น้อง บ่เคยกินคือกันครับ <laughs> เทื่อแรกเทื่อแรกพี่น้องครับเทื่อแรกมาครับมาลองซิมเบิ่งมา มื้อนี้มาเด็กหน่อยนึงครับพี่น้องครับ ก็สิแล้วเวียกแล้วงานเนาะ เป็นทรงคือฝนที่ตกน้องฮ้อนเอาเป็นทรงเม็ดป๊อกแป๊กๆเลยพี่น้องครับเอา เพิ่งเคยกินเทื่อแรก แถวบ้านก็มีแต่แกงหยวกกล้วยเนาะแกงหยวกกล้วยใส่ไก่อันนี้เป็นแกงหน่วยไปเลยครับหน่วยกล้วยนะครับ มาที่เมืองกันพี่น้อง แกงบักกล้วยครับแกงบักกล้วย นี่ มันจะเป็นแบบนี้ครับอันนี้เป็นหน่วยกล้วยนะครับ ตัดตัดตัดแล้วมันก็แกง ซิมึงเป็นช่วงไหน มันจะคล้ายๆแกงบักอื้อนะพี่น้องครับ แต่หน่วยกล้วยเป็น เหนียวๆตุยๆมันๆพี่น้องแซ่บอยู่ แซ่บเป็นยังไงวะใส่กับข้าวสวยฮ้อนๆบ่ฮ้อนซ้ำดอกครับ ตอนตักมาฮ้อนอยู่พี่น้องครับย่านกินบ่แซ่บเลยเอาให้มันเย็นก่อนจั่งกิน ในโหระพามาแกมน้ำเนาะครับ แซ่บอยู่นะครับ คล้ายแกงบักอื้อ ตัวกล้วยมันสินึบๆกว่าบักอื้อเนาะพี่น้องเนาะมันแก่นครับผมบ่แน่ใจเพิ่นใส่กล้วยสุกหรือกล้วยบ่สุกครับเนาะ ปอกเปลือกก่อนเด้อพี่น้องปอกเปลือกก่อน เดี๋ยวมาแกง แม่เฒ่าเป็นผู้เฮ็ดครับ อาหารทางโคราชพี่น้อง แซ่บอยู่ครับ เอาท่า เว้าแล้วก็บ่เคยกินแม่นครับ บ่เคยกินจักเทื่อแกงบักกล้วย สด เอา หมาไหลแมว ส่วนมากชาวบ้านมันก็สิมีแต่แกงหยวกกล้วยเนาะ คันบักกล้วยเป็นหน่วยดิบก็สิตำครับ ส่วนมากมันตำ หมาก็หลายเนาะ ยามคืน แซ่บดีครับ กินไปกินมาครับ ยังบ่ทันได้กินต้มอึ่งอยู่พี่น้อง ตกมาอยู่เด้ครับฝน แต่ว่าบ่ได้ออกไปหาครับ มันฟ้ามันฮ้องพี่น้องครับ ตึมตั้มตึมตั้มตั้ม แต่สมัยเป็นหนุ่มบ่ได้ย้านแล้วครับ แข่งฝนแข่งฟ้าไปโลด ซุมื้อนี้เป็นไดครับซุมื้อนี้ <laughs> เป็นตื้นๆ ครับนี่ทางฟ้านี่ คำหันออกส้มๆพี่น้อง คือแกงบักนัด ก็ส้มบ่เนี่ย คำอื่นตักมาเป็นมันๆพี่น้อง ใส่ไปข้างเป็นส้มๆหน่อยหนึ่งคือแกงบักนัดเลยครับ เพิ่นใส่บักนัดนำบ่ฮึ บ่แน่ใจ บ่ได้เห็นตอนนี้นะครับเนาะ ฝนลงเม็ดนะครับ แซ่บๆ นะครับ แต่มื้อนี้น่ะ เอาเบิดมื้อมื้อนี้ แดด เอา ไม่หม่องอยู่ครับ มื้อสิแฮงบ่ คันแฮงเดี๋ยว คันบ่มีฟ้าฮ้อง อ้าว <laughs> วัยรุ่นหยอกกันพี่น้อง หมดเลย เป็นไงพี่น้อง แกงบักกล้วยครับ หน่วยกล้วยของแกง หน่วยกล้วย เกลี้ยงหมด กินเทื่อแรกครับ แซ่บอยู่ครับ แซ่บอยู่ คือเพิ่นอยู่ เข้าท่า เดี๋ยวมื้อแลงสิไปเบิ่งยามเพิ่นเฮ็ด สิไปเบิ่งวิธีการอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดซุมื้อนี่นะครับ มันโดน แต่เทื่อผมบ่ค่อยกินนำเพิ่นจักเทื่อนะครับ บ่เห็นว่าเอากล้วยมาแกง ว่า ห้วย มันแม่นแนวบ่ <laughs> มื้อนี้ลองซิมเบิ่งว่า เอ้า แซ่บครับ แซ่บ แซ่บ เอ้า ผู้ใดอยากลองซิมเบิ่งก็เอาไปหามาเฮ็ดกินเบิ่งได้พี่น้องเด้อ แซ่บเพิ่นอยู่ครับ แซ่บอยู่ คักๆ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องถือถูกใจก็ซอยกดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดเป็นกำลังใจให้อ้ายเอส คำล่องนะครับเด้อ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ พ่อพี่น้องก็อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนคือเก่านะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม